สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนแต่งขาดนะคะ
ค่ะ
เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา
ค่ะ
5,500 บาทนะคะ น้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า 95 ถึง 100 ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
55 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าต้นทุนถูกมากต้นทุน55
ค่ะ
บาทนะคะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงยีนแต่งขาดทุกตัวนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋า อ่ะลูกค้าจ๋ามากันกี่ท่านแล้วคะ
ค่ะ
มากันกี่ท่านแล้วคะลูกค้าจ๋ามือนี้วันอู้เลข5สวยงามตามท้องเรื่องลงท้ายด้วย5ค่ะพี่แอลค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทั้ง5ท่านนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามือนี้วันดีเด
วันอะไรคะ
วันคริสต์มาสนะคะ
หนูไม่คิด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 มัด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 คิดมัดคิดมัดคิดคิดมัดมัดมัดคิดมากนะคะลูกค้าค่ะ
อุ๊ย คิดมาก เป็นวันคริสต์มาสของใครๆหลายๆท่าน
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
แต่เป็นวันคริสต์มาสของเรา
เป็นวันคริสต์มาสนะลูกค้าค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่าน
โอ้ ย ค่ะ
ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุขในวันคริสต์มาสนะลูกค้าค่ะไม่มั่นใจว่าไปฉลองไหนกันเนาะนะลูก้ค้าค่ะเราน่าจะฉลองส้มตำ
ค่ะ โอ เรียกเราด้วย
เราโอ้ไม่เราน่าจะไปฉลองส้มตำนะคะ
ตำบักฮุงเนาะโอ้ยจีกประแดกโอ้
ตำบักฮุงไก่ย่างนะคะลูกค้าค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่าน
ย ค่ะ
สมุทรสาครตอนนี้บรรยากาศเย็นนะ
ยังไงคะ
เย็นเย็น
เย็นเย็น
ลมๆเย็นๆนะลูกค้าค่ะบรรยากาศดีมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีวันคริสต์มาสทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าขอให้เฮงขอให้รวยขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ผ่านพ้นปีนี้ปีหน้าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ
ใช่ ค่ะเฮงๆปั
ลูกค้าจ๋า
งๆทุกคนนะลูกค้าค่ะสุขสุขคนนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นแฟชั่นยีนแต่งขาด
ค่ะ แมนค่ะ ค่ะ
ขาดนี่หมายถึงว่าขาดเล็กขาดน้อยถ้าเป็นแฟชั่นนะคะลูกค้าขาเป็นแฟชั่นขาดเล็กขาดน้อยขาดใหญ่ๆมีมาขาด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 
ค่ะ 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 ค่ะ
มีมาลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นแฟชั่นกางเกงยีนแต่งขาดนะลูกค้าขาเอาง่ายๆเขาเป็นแต่งขาด
ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นแฟชั่นนะคะลูกค้าขา
ไม่ใช่เห็นขาดแล้วบอกว่าผ้าเสียนะคะ ลูกค้าจ๋าเขาเป็นแฟชั่นของเขา
ค่ะ ค่ะ
ขาดหัวเข่าขาดน่องขาดขานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าโอ้ขาดขาโอ้ย
ขาดขาคนละอย่าง
ขาดขาหมายถึงว่าขาดขาอันนี้แหม่
อ๋อนึกว่าขาดขาปอกเด้งโอ้คนละเรื่องเดีย้วกัน
บอเมียนโอ ยข่อยบ่ได้คิดจังสันเด้
จะว่าขาดขาคนละคิดไปอ่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงยีนแฟชั่นแต่งขาดนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่ใช่ผ้าเสียหายนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นของเขาลูกค้าจ๋าแฟชั่นแต่งขาดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะ GU เรื่องไซส์มีค้าค่ะลูกค้าจ๋าไซส์
ค่ะ
L ไซส์ M ไซส์ L
ค่ะ
แต่นานๆทีนะจะมีไซส์ L
อ่าฮะ
ลูกค้าท่านไหนที่เน้นแบบว่าไซส์ใหญ่ๆไซส์แบบว่าไซส์
ค่ะ
L ไซส์ L
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจะน้อยนะแทบจะไม่มีนะส่วนมากจะเป็นไซส์ของคนไทยไซส์ประมาณไซส์
ใช่ค่ะ
M นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสีเข้มสี นสีสนิมสียีนฟอกสีขาวสีดำมีคละมาหมด
ค่ะ
แต่ยังคงเน้นเป็นเนื้อผ้ายีนนะคะ
ใช
ลูก่ค้าจ๋าเป็นหมวดกางเกงยีนแต่งขาดนะคะคละทรงขานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาเดฟขาม้ามีคละมานะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะรวมๆทั้งหมดทั้งมวลนี้ยังคงเป็นแต่งขาด
ค่ะ ค่ะ
เป็นแฟชั่นกางเกงยีนแต่งขาด
ค่ะ
นะลูกค้าค่ะราคา 5,500 บาทนะลูกค้าค่ะไม่มีวันตกเทรนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่ได้ทุกกลุ่มลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกเพศนะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายบางท่านใส่ได้นะลูกค้าจ๋าเพราะว่าทุกวันนี้ผู้ชายคือเขาใส่ขาเดฟนะ
ค่ะ แมนค่ะ
เขาใส่กางเกงยีนกับผู้หญิงได้นะ
ผู้ชายตัวเล็กๆเนาะ
ใช่ค่ะสามารถใส่ด้วยกันได้ลูกค้าจ๋าขายตั่วละ 100ก็ได้ 150 ก็ได้ลูกค้าจ๋าหมวดนี้ถ้าไม่เปื้อนไม่ดำ
ใช ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องซักไม่ต้องรีดสามารถขายได้เลยนะลูกค้าขาตัวละ100ก็ได้120
ค่ะ
150ก็ได้นะคะ
ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าไลฟ์สดขายตัวละ150 199 200 ได้เลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ต้นทุนของเขาโดยประมาณการ 55 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเกรดเอลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างเปื้อนดำบ้างชำรุดบ้างซิปแตกบ้างอาจเจอบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะมีบ้างมีบ้างนะค่ะ
ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าอาจมีเจอนะคะ เป็นมือสองคัดเกรด
ค่ะ
A นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้ ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ลูกค้าจ๋ามีอะไรกดเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อให้
ใช่ ค่ะ
Facebook ของตัวเองขึ้นแฟนตัวยงนะคะ
ใช
ลูก่ค้าจ๋าอันนี้เราแจ้งทุกไลฟ์เลยนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าทางบริษัทบัคนะคะ มีแจกรางวัลยิ่งใหญ่ค่ะพี่แอ๋วค่ะ
ค่ะ
แจกให้ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงของบริษัทบัคเรานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ เอาง่ายๆ
แจกจริงนะ
ประมาณ100กว่าท่านนะคะลูกค้าจ๋าแจกนะลูกค้าขามูลค่าประมาณ1ล้านบาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ
ลูกค้าประมาณ100กว่าท่าน
้ ค่ะ
นะคะลูกค้าขาลูกค้าจ่ายแค่ค่าขนส่งเองไปทาง
ยังไงคะ
นะลูกค้าขาจ่ายแค่ค่าขนส่งเองไปทางนะคะ
ใช่แล้วลูกค้าจ๋าเราแจกหนักแจกจริงลูกค้าจ๋ามูลค่ารางวัลกว่า1 ล้านบาทนะคะ
1ล้าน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 อันนี้เอ็กโคซื้อด้วยลูกค้าจ่ายเอ็กโคซื้อด้วย1ล้าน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 บาทค่ะลูกค้าค่ะ
แอคโค โอ้ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วเด้ออีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเวลาแบบว่าหย่อลงมาแล้วทุกเทือเด้อลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะแจกจริงนะลูกค้าจ๋าแจกจริง
ค่ะ
เดี๋ยววันที่7ลูกค้าจ๋า10 โมงเช้าชาร์จแบตให้เต็มลูกค้าจ๋าแจกจริง
ค่ะ ค่ะ เติมเน็ตแบบว่าเอาแบบ up speed ไปเลยลูกค้าจ๋าปกติเติมเดือนละ199วันที่7ลูกค้าจัดไปเลยเดือนละ999
ใช่ค่ะ ค่ะ
บาทไปเลย
ได้อะไรกับเขาปะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อ๋อไม่ได้อะไรเนาะไม่ได้อะไรเนาะ
ฮะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าแต่ว่าอันดับแรกต้องเป็นแฟนตัวยงก่อน
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ลูกค้าเป็นแฟนตัวยงแล้ววันที่7ไม่เข้ามาไม่มีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีประโย
ประโย
อุ้ยลองเป็นเพลงก็ได้นะคะ
ด นะ อ่ะลูกค้าจ๋าแฟนตัวยงแฟนตัวยงลูกค้าจ๋าเป็นแล้วรักษาไว้ให้ดีๆ
ค่ะ
ใครที่เป็นแฟนตัวยงช่วงนี้นะคะ รักษาสิทธิ์ไว้ก่อนอย่าเพิ่
ใช่ค่ะ
งแบบว่าทำแฟนตัวยงหายนะลูกค้าจ๋าแล้ววันที่
ใช่ค่ะ
7 มกราปีหน้าฟ้าใหม่
ค่ะ
เรามาเจอกันค่ะลูกค้าจ๋าแจกจริงนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแจกอีหลีบ่แมนอีเหล่นเด้
ใช่
อ
ค่ะลูกค้าจ๋าเราให้ลูกค้าทุกท่านนะ
ค่ะ
จะเคยซื้อก็ได้ไม่เคยซื้อก็ได้ผ่านมาแวบเดียวเราก็ให้แต่ว่าต้องเป็นแฟนตัวยง
ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ
ลูกค้าถามมาเยอะมากแฟนตัวยงคืออย่างลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์มีกี่แชร์แชร์ให้หมดแชร์ตั้งแต่5
ค่ะ ค่ะ
เดือนที่แล้วแชร์ให้หมดลูกค้าจ๋ามีกี่โพสต์กี่ไลค์กดอะไรนะกดถูกใจให้หมดนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ กดถูกใจกดแชร์นะลูกค้าจ๋าถ้าอยากเป็นเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแชร์สาธารณะค่ะ ลูกค้าจ๋ากดแชร์ต้องเปิดสาธารณะนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ จะได้เป็นเร็วนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะน่าจะเหลืออยู่ประมาณ11 ตัว
บุ๋ยแมนมาก
นะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงยีนแต่งขาดนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าค่ะ 95-100 ตัวตกต้นทุนต่อตัวนะคะ55 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มีไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ